เอ้า งานนอกสถานที่ อันนี้รถวัดเหรอปะ
รถวัด
รถวัดสีสวีกนะครับ รถหล่อเลยนะครับตัวนี้เนี่ย Dragon Eye ด้วยนะครับเนี่ย สวยงาม
หลายมือเกิน
หายหลายมือจัด มันต้องทำลูกไว้เยอะๆ แล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าได้ไหมครับ <laughs> โอเคครับ งานนะครับ Isuzu TFR หายหมดนะครับ ลุงหาได้ตอน <laughs> มาหมดแล้ว อ่ะ เปิดถังนะครับ ได้นะครับ สองดอกได้หมดนะครับ ไม่ลองละตรงนี้ก็ประตูก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะครับ ล็อก ปลดล็อก ก็มีหน่อย ของมันใหม่ ปลดล็อกได้หมดนะครับ on สวิตช์ตัวที่หนึ่ง on ได้นะครับ ตัวที่สอง on ครับผม